ผมนะครับเล็งเห็นปัจจัยสำคัญในการใช้ พลังงานเชื้อเพลิงแบบสิ้นเปลืองในโลกนี้มากๆเลยครับ ผมจึงเนี่ยได้นำตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้เรียกว่า กังหันลมแนวแกนตั้งนะครับ เป็นขนาดพกพาซึ่งเป็นขนาดที่เล็กกว่าของรุ่นพี่ปีแล้วมากๆ ถ้าถามว่าทำไม ถึงต้องทำเป็นกังหันลมแนวแกนตั้ง เพราะผมเล็งเห็นว่ากังหันลมแนวแกนนอนเนี่ย มันมีความใหญ่ และใช้งบประมาณมากและมีความซับซ้อนในการทำ
ใช่ครับ
ขนย้ายลำบาก ซึ่งผมเนี่ย
ใช่ครับ
ทำเป็นแนวแกนตั้ง เพราะว่า กังหันลมแนวแกนตั้งเนี่ยมีขนาดที่เล็กกว่าพกพาง่ายกว่า และถ้าถามอีกว่าทำไมต้องเป็นอลูมิเนียม เพราะการที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย มันเบาบางสามารถหมุนได้ และราคาไม่แรงด้วยครับผม และตรงส่วนโค้งเนี่ย ที่มันแตกต่างจากกังหันลมแนวแกนตั้งทั่วไปคือตรงที่มันมีส่วนโค้งแบบนี้ ส่วนโค้งแบบนี้นะครับ คือเราได้การนำกังหันลมสองแบบคือซาโอเนียและดาริอุสมาผสมกัน ส่วนโค้งนี้เรานำมาจากนาคา 4412 ซึ่งเหมาะสมกับการทำกังหันลมแนวแกนตั้งขนาดเล็กตัวนี้ครับ
แล้วครับผมกลุ่มพวกผมได้ทำการทดลองทั้งหมด4มุมนะครับ มุมแรกครับ 40 องศา 60 องศา 90 องศา 130 องศา ซึ่งผลการทดลองมาแล้วว่ามุมที่ 90 องศาสามารถ รับแรงลมได้ดีที่สุดนะครับ ตั้งแต่แรงลมที่ 22.5 เมตรต่อวินาที พลาดครับ สามารถหมุนได้ตั้งแต่ความเร็วลมที่ 12.5 เมตรต่อวินาที ซึ่งสามารถหมุนได้อยู่ที่ 25 รอบนั่นเองนะครับ ส่วนความเร็วที่ 50 เมตรต่อวินาที หมุนได้อยู่ที่ 140 RPM นั่นเองนะครับผม
นี่ครับเห็นหรือเปล่าอะไรเอ่ยแผงวงจร เราจะตอบตอนนี้ครับเข้ากับซ็อกเก็ต USB เป็นแจกทำแล้วชาร์จพลังงานไฟ เปลี่ยนพลังงานลมพลังงานไฟฟ้าไปชาร์จอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก ลงมาอีก รู้หรือเปล่าครับ ว่าโครงงานของพวกผมเนี่ย อยู่ภายใต้กฎของ BCG ครับผม B อะไรอะไร Bio Economy ครับ หรือการนำพลังงานลมมาใช้โดยไม่เกิดมลภาวะครับผม C คืออะไร Circular Economy ครับผม หรือการนำพลังงานลมกลับมาหมุนเวียนครับ G Green Economy คือการนำพลังงานลมมาใช้ หมุนเวียนแทนพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปครับผม
และในอนาคตนะครับพวกผมได้มีการคิดจะติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อวันไหนที่ลมไม่หมุนเนี่ย เราก็ยังมีไฟฟ้าชาร์จต่อไป สำหรับโครงงานวันนี้ พวกผม ทั้งสี่คน ขอบคุณครับ